สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในช่องคนหางานกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ซึ่งในวันนี้ มีอีกหนึ่งหน่วยงานที่กำลังจะเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป นั่นก็คือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ที่มีประกาศออกมาในเรื่องของการรับสมัครบุคคล เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป โดยมีประกาศออกมาและก็รับสมัครระหว่างวันที่ 24 เดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2566 นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะ เข้าไปในระบบของการรับสมัครสอบได้พี่วุฒิเอาลิงก์ในการรับสมัครสอบเนี่ยไปไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ รวมไปถึงลิงก์ที่ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมตัวสอบด้วยกัน เป็นทางเลือกที่จะได้เจอเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่มีเป้าหมายในการสอบในรอบนี้ เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข่าวสารซึ่งกันและกัน ท่านสามารถที่ไปเจอเพื่อนที่พี่วุฒิพูดถึงได้ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ เป็นกลุ่มที่ใช้แจ้งข่าวสารรายละเอียดเกี่ยวกับการสมัครสอบในรอบนี้ เป็นกลุ่มที่ใช้ในการแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่จะสอบในรอบนี้ รวมถึงขอบเขตเนื้อหาต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป ในกลุ่มรายนี้นะครับ รวมไปถึงแนวข้อสอบในเรื่องราวต่างๆที่ตรงตามหลักสูตรในการสอบด้วย ใน คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาใน รอบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของลิงก์ในระบบของการเปิดรับสมัครนะครับ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ในการสมัครสอบในรอบนี้เนี่ย เป็นการรับสมัครสอบในตำแหน่งพนักงานราชการ ที่เรียกว่าเป็นพนักงานวิเคราะห์นโยบายและแผน มีอัตราว่างอยู่ที่ 20 อัตรา คุณสมบัติทั่วไปเนี่ยเป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 18 แต่ไม่เกิน 60 ปีสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีทุกสาขา รับสมัคร 24 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ลิงก์รับสมัครสอบ ลิงก์กลุ่มเพื่อนๆ อยู่ใต้คลิปนี้ หลักสูตรและวิธีการสอบนะครับ ในการสอบในรอบนี้ในหลักสูตรและวิธีการสอบเนี่ยบอกเอาไว้ชัดเจนครับว่า ใน การสอบในรอบนี้ มีหลักเกณฑ์และวิธีการเลือกสรร ด้วยการสอบที่เป็นการสอบข้อเขียนแบบปรนัยจำนวน100ข้อ คำว่าข้อเขียนแบบปรนัยก็คือข้อเขียนที่เป็นช้อยกอไก่ขอไข่คอควายงองู100ข้อตรงนี้มีกำหนดคะแนนอยู่ที่100คะแนน แบ่งออกเป็น2ส่วนครับส่วนที่1คือเป็นความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการ ส่วนที่2เป็นความรู้พื้นฐานเฉพาะตำแหน่ง ความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการแบ่งออกเป็น50คะแนนก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญในหมวดที่14ที่พูดถึงเรื่องของการปกครองท้องถิ่น เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองพ.ศ. 2539 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปี 2539 พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการปี 2540 พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลข่าวสารบุคคล 2562 พระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2565 พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการนอกจากนี้ยังมีความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และก็เป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมไปถึงความรู้ที่เกี่ยวกับวิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์นโยบายโครงสร้าง อำนาจหน้าที่ภารกิจของกระทรวงมหาดไทยและของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและก็ข้อกำหนดจริยธรรมของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในส่วนนี้50คะแนน ส่วนที่2ครับอีก50คะแนนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิชาความรู้เฉพาะตำแหน่ง ก็จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่เป็นกฎหมายในการจัดตั้งอบจ.เทศบาลอบต.ระเบียบเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่น พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและการประสานแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับอำเภอตำบล ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงานของพนักงานวิเคราะห์นโยบายและแผน นอกจากนี้นะครับในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์อีก100คะแนน ซึ่งใน การสมัครสอบในรอบนี้ในขอบเขตเนื้อหาต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยท่านสามารถที่จะติดตามเรียนรู้ในขอบเขตเนื้อหาต่างๆเทคนิคในการทำความเข้าใจอาจจะเป็นการซ้อมในการทำข้อสอบในรอบนี้เพื่อที่นำไปสู่การสอบแข่งขันในการเป็นข้าราชการในสังกัดของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด้วยก็ได้ ใน ครั้งนี้นะครับเหมือนกับการสอบในรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นการ สอบเพื่อที่จะทดสอบตัวท่านเองในการเตรียมตัวสอบแข่งขันเพื่อที่จะรับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ด้วยนะครับ ติดตามรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะครับและยังมีอีกจำนวนมากครับที่ไม่ได้เผยแพร่สาธารณะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ